สวัสดีครับ วันนี้ผมอาจารย์น็อตจะมาแนะนำวิธีการติดตั้ง template ของ QRS บนโปรแกรมเทรด MT5 นะครับทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยเนี่ยนักลงทุนจะต้องได้ไฟล์ template จากทางแอดมินมาก่อนนะฮะ ซึ่งไฟล์เนี่ยจะมีหน้าตาแบบนี้ เมื่อเราดับเบิลคลิกเข้ามาเนี่ยจะต้องมีตัวโฟลเดอร์อยู่ 2 ตัวนะครับ ก็คือ Indicator กับ Template นะฮะคลิกเข้าไปก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราได้ไฟล์มาจากแอดมินแล้ว ให้เราเปิดหน้าโปรแกรม MT5 ขึ้นมา แล้วให้เราเลือกไฟล์ตรงมุมซ้ายบนนะครับ ตรงนี้นะฮะ คลิกเข้าไปจะเห็นคำว่า Open Data Folder นะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วเลือก MQL5 ตรงนี้ หลังจากเราคลิกเข้ามานะครับ ไปที่ Indicator โอเค เมื่อเราเปิดหน้าต่าง Indicator ใน MT5 แล้วนะครับ ให้เราไปเอาไฟล์จากแอดมินนะครับ ในหมวดของ Indicator ตรงนี้นะฮะ เมื่อดับเบิลคลิกเข้าไปจะมีตัว Indicator เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ให้เรา Copy มานะครับ กด Copy มาได้เลย แล้ววางไว้ใน MT5 ตรงนี้นะครับ กดวางนะครับ โอเค อันนี้เป็นเรื่องของ Indicator นะ เราย้ายมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดไปให้เรากด back 1 ครั้งนะครับ มันจะกลับมาที่หน้านี้นะครับ มันจะกลับมาที่หน้านี้นะครับ ให้เราไปคลิกที่ Profile นะครับ ข้างใน Profile จะมี Template นะครับ กด Template เข้าไป ถ้าเกิดเป็นนักลงทุนนะครับ ที่เพิ่งโหลด MT5 มาใช้ จะมี template อยู่ในนี้ประมาณ 3 ตัวนะ ซึ่ง 3 ตัวนั้นเนี่ยเราสามารถลบทิ้งได้เลยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่สับสนกับ template ของ QRS นะฮะ อันนี้ผมลบไปแล้วนะครับ วิธีการเอาเข้ามาก็เหมือนกับ Indicator เมื่อสักครู่เลยนะครับ ไปเปิดไฟล์ template จากทางแอดมินนะครับ แล้วก็ Copy มาวางได้เลยแบบนี้ เมื่อเราวางเสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้วเนี่ย ให้เราปิดหน้าต่างออกไปนะครับ แล้วก็ปิดโปรแกรม MT5 ก่อน 1 ครั้งนะฮะ เพื่อให้โปรแกรมเนี่ยมันมีการรีเซ็ตตัวเองเดี๋ยวผมจะปิดไปก่อนนะครับ โอเค เมื่อเราปิดเรียบร้อยแล้วเปิดใหม่มาอีกรอบนึง ถัดไปจะเป็นวิธีการเรียกใช้งาน template นะครับ ซึ่งวิธีการเรียกใช้งาน template เนี่ยง่ายนิดเดียว ให้เราไปคลิกขวาตรง menu bar ด้านบนนะครับตรงเนี้ยนะครับ เรียกว่า menu bar นะ ตรงไหนก็ได้นะครับ สมมติผมคลิกตรงนี้ คลิกขวาไปจะมีคำว่า Customize นะฮะ เลือก Customize ด้านซ้ายตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมา มันจะมีคำว่า Template อยู่นะฮะ ตรงนี้นะครับ Template ให้เรากด Insert เข้ามานะครับ จะเห็นว่า Template เนี่ยจะถูกย้ายจากหน้าต่างฝั่งซ้ายนะ มาหน้าต่างฝั่งขวาแล้วนะครับ ซึ่งหมายความว่า อะไรก็ตามที่อยู่หน้าต่างฝั่งขวาเนี่ยมันจะแสดงอยู่ด้านบนเช่นเดียวกัน เราก็กดปิดไป เวลาเราจะเรียกใช้งาน template ให้เรามากดลูกศรตรงนี้นะครับ ตรงไอคอน template เนี่ยนะครับ เลื่อนลงมาจะเห็นชื่อของ template นะครับ 3 ตัวที่เรา add เข้าไป เราก็สามารถกดได้เลยนะครับ อย่างเช่น QRS Pro นะครับ กดเข้ามา template ก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้เลยนะฮะ ลองดูตัวอื่นบ้างนะครับ QRS Sniper นะฮะ มาแล้วนะครับ อาจจะโหลดช้านิดนึงนะครับ โอเคนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ Tokyo Dip นั่นเอง หน้าตาของ template ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งเราก็สามารถเลือกใช้งานได้ พอมาถึงตรงนี้แล้วหลายคนอาจจะมีคำถามนะครับ ว่าถ้าเกิดเวลาที่ไปเปิดกราฟคู่อื่นขึ้นมาเนี่ย มันจะขึ้นหน้านี้ อยากให้มันเป็นหน้า template เลยเนี่ยทำได้ไหมนะครับ ก็ต้องบอกว่าทำได้นะฮะ โดยวิธีการก็คือนะครับ วิธีการก็คือ ให้เราไปคลิกนะครับ หน้ากราฟ ที่โชว์ template ที่เราต้องการก่อนนะ จากที่เราเลือก template ที่ชอบใช้บ่อยๆแล้ว นะครับ อย่างเช่นผมเป็น Tokyo Dip นะฮะ ก็เปิดหน้าที่มี template Tokyo Dip เนี่ยค้างไว้ แล้วไปที่ Save Template ตรงนี้นะครับ กดเข้าไป ให้เราเปลี่ยนชื่อตรง file name ตรงนี้นะครับ เป็นคำว่า default นะฮะ เป็นคำว่า default นะ default นะครับ พิมพ์ default เข้าไปเลยนะครับ แล้วกด save นะฮะ แล้วให้เราลองไปกดเปิดหน้ากราฟคู่เงินอื่นดูนะครับ อย่างเช่นUJ เปิดเข้ามา ก็จะเห็นว่า template ที่ขึ้นมาเป็น template แรกเนี่ย ก็จะเป็น Tokyo Dip แล้วแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดชอบ template อื่นอย่างเช่น QRS Pro แบบนี้ ก็ให้เปิดหน้า template QRS Pro ค้างไว้นะครับ แล้วก็ไปที่ Save Template เหมือนเดิม แล้วก็พิมพ์ default ทับลงไปนะครับ แค่นี้เนี่ยเวลาเราเปิดคู่เงินอื่นๆนะครับ ขึ้นมาเนี่ย มันก็จะเริ่มต้นด้วย template ที่เราเซฟเป็นค่า default ไว้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาในการ add ทีละหน้าต่างนะฮะ ก็ช่วยประหยัดเวลาได้ โอเค ถัดมานะครับ หลังจากเราทำเป็นค่า default แล้วเนี่ย ถ้าเกิดใครนะ หรือเทรดเดอร์คนไหนนะ อยากจะดูกราฟแบบเต็มๆจอนะครับ อยากเอาที่อยู่ข้างๆ ด้านล่างเนี่ยออกไปนะครับ ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะ วิธีการเนี่ยก็คือไปที่menu bar ด้านบนเช่นเดิมนะครับ แล้วก็ไปที่ Customize นะครับ แล้วก็ Add Insert เอา Market Watch นะครับ Market Watch ก็คือหน้าต่างด้านนี้นะครับ Navigator นะฮะ Navigator ก็คือส่วนตรงนี้นะครับ เข้ามานะครับ แล้วก็ Toolbox นะครับ Toolbox ก็คือด้านล่าง add เข้ามาอยู่ฝั่งขวาให้หมดนะครับ แล้วทีนี้เราก็กดปิดไปนะครับ จะเห็นว่า หน้าต่างพวกนี้เนี่ยมันก็จะถูกยุบลงไปนะครับ และกราฟของเราเนี่ยก็จะเต็มจอมากยิ่งขึ้น ใครชอบดูกราฟนะครับ ใหญ่ๆก็สามารถใช้วิธีนี้ได้ครับ แล้วถ้าอยากดูหลายๆคู่นะครับ พร้อมกันจะทำยังไง หลังจากทำแบบนี้แล้วนะครับ ให้ไปกดตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยม แล้วก็เหมือนเป็นหน้าต่างตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ มันจะทำการจัดเรียง หน้าต่างให้เรานะครับ แบบนี้เลยนะครับ มันจะทำการจัดเรียงหน้าต่างให้เรา ไม่ชอบอันไหนก็ปิดไปนะครับ แล้วก็กดใหม่ มันก็จะทำการจัดเรียงใหม่แบบนี้นะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบดูหลายๆคู่พร้อมกันนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าของเราก็มี DXY อยู่ในนี้ด้วยนะครับ ก็สามารถดูได้เลยนะฮะ เป็นตัว Dollar Index นะ ไม่ต้องสวิตช์หน้าจอกับ TradingView นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ปัญหาอีกเรื่องหนึ่งเลยที่เทรดเดอร์มักจะเจอบ่อย ก็คือ แท็บเมนูนะครับ ด้านบนตรงนี้ มีไม่พอนะครับอย่างเช่นอย่างนี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่าถ้าเกิดไม่ได้ปรับแต่งอะไรไว้เนี่ย เวลาเรา add ไอคอนเข้าไปนะครับ มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถูกไหม สังเกตเห็นว่าตรงเนี้ย time frame เนี่ยหายไปแล้ว ถูกไหม อยู่ในนี้แล้วนะครับ วิธีการเลยก็คือเราสามารถ ย้ายบล็อกตรงเนี้ยออกมาได้นะครับ จะสังเกตเห็นว่าแต่ละบล็อกเนี่ยมันจะมีจุดปะรอยประอยู่นะ ซึ่งตรงเนี้ยสามารถโยกย้ายได้นะครับ ถ้าเกิดดึงออกมาเลยเนี่ยมันก็จะโชว์ออกมาแบบนี้นะครับ แต่หลายคนอาจจะไม่อยากให้โชว์แบบนี้นะ ก็ให้กดแล้วก็ลากมาที่ด้านซ้ายสุดของจอนะครับ แล้วก็วางมันก็จะเป็นบรรทัดที่ 2 ขึ้นมาแบบนี้ ก็หวังว่าทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะสามารถ add template ของ QRS ไปใช้ได้ทุกคนนะครับ แต่ก็อาจจะมีบางท่านนะที่ไปเจอเข้าไปแล้วเจอโปรแกรมที่อาจจะไม่เหมือนกับตัวอย่างวันนี้ ก็สามารถทักแอดมินเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ เรามีแอดมินคอยตอบคำถามอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเทรดสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ